ครับ หนุ่มๆมาดูเลยครับ
มาดูต้นไม้ ต้นไม้เต็มเลย
เราก็เรียนให้มันต้นมันก็เลย seasonal พอมัน
ตอนสักห้าหกขวบอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบแถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้ แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
ใครอยู่ในนี้นะ แล้วทำอะไร ปิกาบู ขึ้นไหนคะ